สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกใน รถรูปแบบของ 3 ล้อทรง ATV นะครับ ตัวนี้ก็ดัดแปลงจากเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นเหมือนปกติทุกรุ่นนะครับ ก็จะเป็น ใช้เกียร์ฝาก กับเพลาเป็นตัว ระบบขับเคลื่อนครับ แล้วก็ล้อยางก็จะเป็นล้อ ATV ขนาด 10 นิ้วนะครับ หน้ากว้าง 22 นิ้ว หน้ากว้าง 10 นิ้วนะครับ โทษทีครับแล้วก็ส่วนสูงก็คือ 22 นิ้ว ล้อแม็ก ขอบ 10 นิ้วนะครับก็เป็นระบบดิสข้างหลัง ครับผม นะครับ ดูระบบช่วงหลังกันก่อน ต้นท้ายก่อน ตัวหลังก็จะเป็นแบบระบบเพลานะครับ เพลาขับตัวนี้ ก็จะเป็นดิสคู่นะครับ ล้อซ้ายล้อขวาก็เป็นระบบดิสเบรกหมดนะครับ ตัวนี้ก็มีการติดตั้งเพิ่มก็คือมีส่วนของหัวบอลสำหรับลากนะครับ ตัวนี้ก็ มีให้ไปนะครับในงบ ตัวนี้ ราคาค่าดัดแปลงนะครับ 26,000 26,000ก็จะมีหัวบอลมีตัว hopper ให้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ ท่อก็จะเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ ครับ ให้มันเข้ากับรถครับ ถ้าเป็นท่อเดิมนี่ก็อาจจะดูเกะกะสักหน่อยนึง ครับดิสเบรกครับ เป็นเฟืองท้ายเฟืองอิสระครับ การเลี้ยวการอะไรก็ ล้อซ้ายล้อขวาก็จะอิสระ ไม่งัดนะครับไปตอนจังหวะเลี้ยว ครับ ตัวยางก็ดอก ก็ลึกประมาณนึงครับ ก็ประมาณเซนหนึ่งความลึกของดอกยางนะครับ ตัวไฟท้ายทีนี้ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED นะครับ ตัวนี้เป็นไฟบาร์ ไฟ LED หมดนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟถอย ก็ติดครบหมดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองจะลองให้ดูนะครับว่าเป็นไงระบบไฟ ตัวนี้ เปิดมา พอไฟจ่ายเสร็จเนี่ยก็พวกไฟหรี่พวกนี้ก็จะติดเลยนะครับ ไฟบาร์ครับ ไฟเนี่ยก็จะติดเลย ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่นะครับ ต่อตรงไว้ครับ ส่วนของไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว นะครับ ครับ เป็นไฟบาร์ครับ ก็จะเป็นไฟวิ่งอย่างนี้ครับ สองข้างก็เหมือนกันนะครับ ด้านขวาก็เหมือนกัน ด้านขวาก็วิ่ง นะครับ ไฟวิ่ง ทีนี้มาดู ไฟถอยครับ ปั๊บ เข้าเกียร์ถอยแล้ว ไฟถอยก็จะติด2ดวงครับ ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็น2ดวง ข้างละ2ดวง ซ้ายขวาก็จะเป็น2ดวงก็ กลางคืนก็สว่างใช้ได้ครับตัวนี้ เข้าเสร็จ ครับ ตัวสเปคเกียร์นะครับ สเปคเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ฝากเดินทำหน้าที่เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็มีตัวนี้จะมี slow ด้วยกรณีที่รถกำลังไม่พอแล้วก็เข้าเหยียบไปหน้าครับ ตัวนี้ก็เหยียบไปก็จะเป็นเกียร์ slow เพิ่มกำลัง ให้ตัวรถมีกำลังมากขึ้น ใช้เสร็จก็อยู่ในจังหวะที่เป็นเขาเรียกเป็น high ครับ ก็ วิ่งความเร็วที่ปกติ ตัวนี้ก็ช้าๆหน่อยแต่กำลังได้ การใช้งานก็ตัวเกียร์นะครับ เกียร์ก็คือเราใช้เหมือนขับรถปกตินะครับ 1 2 3 4 เหมือนเดิม แต่ตัวนี้ก็คือ เดินหน้าถอยหลัง เราจะ เดินหน้าเกียร์ไหนก็ได้นะครับ เกียร์2ก็ได้ เกียร์3ก็ได้ เกียร์4ก็ได้ อยู่ที่ว่ากำลังรถพอไม่พอในจังหวะนั้น บางทีเราอาจจะอยู่ในเกียร์2เราก็สามารถถอยหลัง กดถอยหลัง รถก็จะถอยหลัง แต่กำลังไม่พอก็เราก็ไปกลับตัวเกียร์ไปเกียร์1ก็กำลังก็จะเพิ่มขึ้น ครับ ตัวนี้จัดส่งไป เชียงรายนะครับ พี่ที่เชียงรายได้สั่งเข้ามา รถพร้อมดัดแปลงพร้อมส่ง ถึงหน้าบ้านครับ ตัวนี้ก็ จบอยู่ที่รู้สึกจะ 57,500 นะครับ รวมรถ ครับ รถก็สภาพประมาณนี้นะครับ การติดตั้งก็เป็นงานเรียบร้อยหมดนะครับ พวกนี้ก็คือ ครับเนี่ย เข้ากับตัวของการตกเดิม งานเราก็จะเก็บให้เรียบร้อยหมดครับ ครับ พวกระบบไฟ ครับ สายไฟก็เดิน เก็บนะครับ เดินเก็บในกระดูกงูพวกนี้ครับครับ เดินเก็บหมดนะครับ ครับผม เนี่ยเดินเก็บ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการยก ชุดพักเท้าชุดบังโคลนนี้ออกก็คือถอดแจ็คตัวนี้ออกนะครับ เข้ากับตัวเดิมของรถถอดออกแล้วก็ มีน็อตอยู่ทั้งหมด ข้างหลังนี้4ตัว ตัวพักเท้าข้างละตัว แล้วก็ตัว control กลางอีก1ตัว ก็สามารถถอดยกออกได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ไปบำรุงรักษารถหรือซ่อมแซมส่วนไหนก็คือสามารถทำได้ ก็ไม่ได้ยากครับ ยก2คนหรือคนเดียวที่พอมีกำลังก็ยกได้ ครับ ส่วนของ ที่ออกแบบมานะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้คันสตาร์ทเดิมของรถได้นะครับ ช่องว่างก็จะมีช่องว่างอยู่นี้ สามารถเหยียบได้ กรณีที่เป็นรถรุ่นที่ไม่ได้มีสตาร์ทมือ แต่ตอนนี้ก็คืออาจจะได้ใช้น้อยนะครับสตาร์ทเท้าส่วนมากก็เป็นสตาร์ทมือที่ใช้กัน เพิ่มความสะดวกนะครับ เป็นผู้หญิงเป็นเด็กอะไรก็ใช้งานง่าย นะครับ ก็เหลือระบบเบรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกระบบ น้ำมันนะครับ เป็นปั๊มเบรกตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแบบกระทุ้งนะครับ งานครับ มีน้ำมัน การดูแลรักษาก็คือดูแลพวกระดับน้ำมันพวกนี้ครับ อย่าให้น้ำมันมันพร่องไป ครับ นะครับ เบรกก็คือยังอยู่เหมือนเดิมครับ พวกระบบไฟพวกนี้ นะครับ ตัว control กลางก็ เก็บให้ เรียบร้อยหมดนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้เจาะ หวะอะไรเลยครับ ตัวนี้ ครับ ตัวคันเกียร์ก็มีใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์มือตัวนี้ใช้มือโยกมันก็ง่ายหน่อย ถ้าเป็นผู้หญิงขับหรือเป็นเด็กขับตัวนี้ครับ ถ้าเป็นแบบเท้าเหยียบก็จะแข็งหน่อย ครับผม และส่วนของโช้คตัวนี้ใช้เป็นโช้คเดิมครับ ก็คือระยะมันได้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็อาจจะต้องเปลี่ยนโช้ค แต่ตัวนี้ออกแบบ ปรับปรุงให้มัน เรียกว่า ช่วงของหูโช้คเนี่ยออกแบบ ให้มันรับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ช่วง rebound อะไรก็โอเคแล้วครับ ตัวนี้ใช้โช้คเดิมได้ เพราะไปออกแบบหูโช้คให้มันรับกับตัวเพลา เพราะตัวเพลาเดิมของ ตัวเพลาตัวนี้นะครับ กับตัวล้อเดิมเนี่ย ตัวแกนล้อเนี่ย แกนล้อแกนเพลาเนี่ยระยะไม่เท่ากัน ตัวโช้คเดิมมันจะอยู่บนแกนเพลา ซึ่งตัวนี้มันจะอยู่เยื้องมาหลังทำให้โช้คมันจะนิ่มขึ้น ก็แก้ปัญหาโดยการทำหูโช้คให้มันเยื้องมาหลัง ก็สามารถที่จะรับน้ำหนัก ใช้โช้คเดิมรับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตัวนี้ ก็ นิ่มครับตัวนี้ นิ่มก็ไม่ถึงกับนิ่มแล้วแต่ว่าช่วง rebound นี่ก็คือ โอเคเลยครับเนี่ยครับ ไม่เด้งนะครับ ครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นทรงนี้นะครับ ชอบทรงนี้หรือว่าทรงไหนที่คิดว่าออกแบบเองแล้วก็ถูกใจเองก็ สามารถออกแบบเองได้นะครับ เพิ่มเติมได้ แต่ถ้าเป็นทรงนี้ที่ทำอยู่นี่ก็คือ ค่าดัดแปลงเนี่ยมีรถมา ค่าทำก็อยู่ที่ 26,000 นะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ไม่รวมค่าส่งค่ารถ ส่วนของเล็กท้ายนะครับ เล็กท้ายหน่อยนึง เล็กท้ายตัวนี้สามารถไปซื้อกล่องสัมภาระนะครับ เป็นกล่องพลาสติก แล้วก็มาเจาะวางได้นะครับ ถอด กล่องก็จะมี 2-3 แบบนะครับ ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าถอดเร็วกับถอดช้า ยึดไอ้แบบตายตัวก็เลือกเอาตามงบที่มีนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปหาซื้อหาใส่เองได้นะครับ ตัวนี้ก็ เนี่ยครับ เป็นแร็กในตัวนะครับ แร็กท้ายเป็นแร็กท้ายเป็นกันตกในตัว ครับผมนะ ก็ดู เข้ากับรถแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ออกแบบมา ครับ ท่านใดที่คิดว่า แบบออกแบบเองได้หรืออะไรได้ก็คือสามารถส่งแบบเข้ามาได้นะครับตัวนี้ แต่ทางผมที่ออกแบบมาคือ น่าจะลงตัวแล้วก็เข้าช่วงของรถมากที่สุดตอนนี้คือแก้ปัญหา ทุกอย่างน่าจะ ลงตัวทุกอย่างครับอาจจะไม่จบแต่ลงตัวทุกอย่างนะตอนนี้ที่ทำไป ครับ ความสมส่วนของรถก็ ค่อนข้างโอเคครับตัวนี้ ดูด้านข้าง ครับเนี่ย ดูแล้วมัน คิดว่าแปลกตาก็แปลกตานะครับความสวยความหล่อของรถก็เพิ่มขึ้น นะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ0849918852นะครับเมืองกระบี่ ท่านใดที่มีรถอยู่แล้วและคิดว่า ต้องการทำก็มีแบบ ส่งรถมาทำหรือ ให้เราจัดหารถให้ก็ได้ก็จะประหยัดในส่วนของค่าขนส่งเพราะถ้าส่งรถมาทำก็เป็นการ ส่ง2เที่ยวไปกลับ อย่างคันนี้ ส่งเที่ยวเดียวก็คือมีการจัดหารถให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งไปเที่ยวเดียวส่งขึ้นเชียงรายนี่ค่าส่ง 4,500 รับรถหน้าบ้านเลยนะครับ จ่ายค่าขนส่งหน้าบ้านครับผม หรือท่านใดที่มีพรรคพวกเป็นขนส่ง ก็สามารถหาขนส่งเองมาได้นะครับส่งรถมาทำแล้วก็รับรถกลับตรงนี้ได้หรืออาจจะมาเที่ยวกระบี่ มี สั่งทำเสร็จวันรับรถอาจจะลงมาเที่ยวแล้วก็ ตอนกลับก็คือทุกรถกลับไปก็คือโอเคครับแบบนั้นก็ถือว่ามาเที่ยวพักผ่อนกระบี่ครับ มีที่เที่ยวเยอะครับเพราะที่ ผมอยู่เนี่ยกับ หาดอ่าวนางเนี่ยประมาณ17โลนะครับไม่ได้ไกลกัน กับที่ทำรถตรงนี้ครับ มันอยู่ใกล้มาก ที่พักที่อะไรก็โอเคนะครับแถวนี้สามารถหาที่พักได้ ครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับขอบคุณครับ